ดีจ้า อยู่กับพี่บีบีและกับเกม XSHOT นะจ๊ะ ก็ คลิปนี้จะพาทัวร์พร้อมกับมาสรุปอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ไทยที่ถูกอัปเดตมาเมื่อวานนี้คือวันที่ 28 พฤษภา อ่ะแต่วันที่บีบีกำลังพูดอยู่ในคลิปนี้คือวันที่ 29 นะจ๊ะ โอเค เรื่องแรกเลยจะไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ ที่ตัวทีมงานเขาอัปเดตมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเติมเงินสะสมในเกม รู้ไหมว่าโปรโมชั่น patch รอบนี้เขาเน้นขายอะไรเว้ย เขาเน้นขายระเบิด smoke อยากดูรายละเอียดหรือรีวิวเชิงลึกก็ไปดูที่ช่อง Just Kai ได้นะคะ หรือดูที่เพจ madgame ก็ได้ เผื่อพี่ว่างทำนะ พี่ไม่ค่อยได้อัพ คลิปขึ้น YouTube เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเติม1,299ได้ถาวรละ แล้วก็พอมาเป็น ระดับ3,299จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูน่า อันเนี้ย พี่ได้ยินมาคร่าวๆว่ามันดี แต่ยังไม่รู้ว่ามันดีด้านอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บข้อมูลกันนะ ทางทีมงานหลังบ้านพยายามเก็บข้อมูลอยู่นะ แล้วพอมันมีเติมทุย มันมีโปรโมชั่นเติมสะสมในเกมอ่ะ มันก็จะมีพวก daily เติมรายวันก็คือเติมวันไหนได้ไอเทมตามนั้นเนี่ย patch รอบนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน Sea Sand Crystal ซึ่ง เราจะบอกกันในท้ายคลิป น่าจะอยู่แถวๆท้ายคลิปนะว่าหลอม 1,700 จะได้อะไรนะ อ่ะโอเค เรื่องที่1ผ่านไปเราจะมาดูเรื่องที่2บ้างว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง เรื่องที่2จะเป็นการ return ของ 8.5 กระบอกหนึ่งมาดูที่ Glory Hall ได้เลย อันเนี้ย 2อันเนี้ยพกกับปืน L กัน อันนี้นะ เป็น patch เก่าเป็นของ patch เก่า เขายังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สุ่มอยู่นะครับ สิ่งที่ถูก return กลับมาคือ 8.5 Alexander เขา ทีมงานเคยขายละรอบนึง แล้วเอา return กลับมา น่าจะมีผู้เล่นร้องขอมา เนี่ย เวลาในการสุ่ม เขามีเวลาให้สุ่มที่ขวามุมบนอยู่ที่ 25 วัน ถ้าเกิด คนดูอยากเหมาสล็อตทั้งหมด 9 ช่องนี้นะ ต้องใช้ คัมภีร์ทั้งหมด ประมาณ 339 นะ คือเหมาหมดเลยอะ เหมาหมดเลยคือ 339 นะอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะโดดเด่นตรง player ซะมากกว่า แต่การไปยิง AI ก็ไม่น่าเกลียดนะ damage มันแรงกำลังดี แต่ว่ามันไม่ได้แรงแบบว้าว มันคือถูไถได้ แล้วพอเอามาจับคู่กับหอกเนี่ยคือแบบเทพมาก เทพมาก skill หอก skill หอกแบบใช้คู่กันนะทั้งปืนทั้งหอกอ่ะมันเป็นแบบนักรบสปาร์ตันอ่ะมันวิ่งไวมากแล้วคือปาหอกใครปาหอกแม่นนะนัดเดียวตาย ถึงจะมีคนเลือดเยอะนัดเดียวอาจจะไม่ตายก็ได้นะแต่บอกได้เลยว่าแรงมาก damage แรงมาก skill ของอเล็กซานเดอร์นะโอเคเรื่องที่2จบไปเราก็มาพูดถึงเรื่องการอัปเดตที่3ก็จะเป็นเกี่ยวกับตู้ตั๋ว Time Space นะนี่ มาดูตรงนี้ Time Space โอเคมันก็จะมีสล็อตอันแรกอยู่เป็น rainbow เป็นของอันเก่า patch เก่าเขายังให้สุ่มอยู่นะใช้ตั๋ว หน้าตาตั๋ว หน้าตาตั๋วเดี๋ยวบีบีให้ดูทีหลังนะ นี่อันนี้คือตู้ที่เขาอัปเดตมา สิ่งที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี้ไม่ใช่คาถาไม่ใช่ดาบไม่ใช่มีดนะแต่มันคือพกไว้สูงมันอารมณ์แบบประมาณว่าพกพ่อมดอะ <laughs> มันเป็นพกเพลิง ก็แล้วแต่ดีไซน์ของเขานะแล้วก็อันนี้คือดีมาก พกบอมอันนี้เป็นพกกลนะ เหมาะสำหรับการเล่นบอมมากใครสายบอมอะ ไม่พลาดอะไม่พลาดจริงๆนี่แหละ dark อ่ะอันเนี้ยไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดมีใครอยากสุ่มเดี๋ยวบีบีจะสรุป ชิ้นส่วนในการหลอมหรือสุ่มให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้โอเคอันเนี้ยแล้วก็รายละเอียดของการรีวิวไอเทมเนี้ยก็ไปติดตามที่ช่อง Just Kai ได้เลยนะรวมไปถึงอันนี้ด้วย ชุดเซตอันเนี้ยมันทำให้ทุกคนตื่นตกใจมากเพราะว่า option มันดีเวอร์ โดยการเปิดกล่องอันเนี้ยเปิดกล่องหลอมเอาอันเนี้ยมันเป็นการเลือกชิ้นหนึ่งนะชิ้นเดียวไม่ใช่ได้ทั้งหมดเลยหมายความว่าคุณเปิดกล่องได้อันนี้คุณมีสิทธิ์เลือกได้แค่ว่าหัวนะเสื้อนะกางเกงนะประมาณนี้นะ มีเท่านี้ตู้ตั๋ว Time Space ข้อที่3จบไป ลำดับถัดมาจะเป็น เกี่ยวกับกิจกรรม อีเวนต์ประจำ patch อีเวนต์ประจำ patch ก็จะมีในเรื่องของการ login สะสมเนี่ย login สะสม ยิ่ง login สะสม จำนวนนานเท่าไหร่ก็จะได้ชิ้นส่วนอันนี้เยอะเท่านั้น เดี๋ยวบีบีจะมา spoil ว่าหลอมได้ 1,700 จะได้ item อะไรไปครอบครองบอกได้เลยว่าของดี นอกจากจะมี login สะสมแล้วยังมีออนสะสมด้วยออนสะสมยิ่งออนเยอะเท่าไหร่ก็จะได้ชิ้นส่วนนี้มา ชิ้นส่วนนี้มา นี่เห็นไหม เสียงดังเสียงเบาไปไม่รู้นะหวังว่าเสียงบีบีจะเข้าไมค์นะจ๊ะ ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Online login เคลียร์ละ เราจะมาดูพระเอกของงาน พระเอกของงานเลยมี2อย่าง โหมดปลาหมูถูกอัปเดตใหม่ โหมดปลาหมูถูกอัปเดตใหม่พี่น้อง เวลาจะสร้างหรือ drop โหมดปลาหมูเนี่ยก็ สร้างแบบบ้าระห่ำไปเลยนะ มันจะ drop ดีกว่านะ แล้วก็ โหมดปลาหมูอัปเดต item อะไรมา นี่เดี๋ยวให้ดูเลย นี่โหมดปลาหมูเขาจะได้เป็นแฟลช ระเบิดแฟลชถาวรนะ ใครโชคดีก็คือได้ถาวรอ่ะ และแน่นอนว่าเพจ madgame รับ drop นะจ๊ะ นี่เลย เดี๋ยวแปะรูปไว้ว่า drop โหมดหมูเขาจะมีอะไรบ้าง item อะไรบ้างไว้นะ อ่ะ โหมดหมูผ่านไป ฉันไม่ลงให้พวกเธอดูหรอกแบ๊แบ โหมดหมูผ่านไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ quest จะมีเป็น quest พิเศษกับ quest รายวัน หรือบางคนเรียกติดปากเป็นภารกิจก็ได้ แต่ว่าบีบีเรียกติดปากเป็น quest มาซะมากกว่า ความหมายก็อันเดียวกันแหละ อ่ะ quest รายวันก็จะเป็น quest รายวันที่ให้ไป kill 60 คน แล้วได้ชิ้นส่วนอันนี้มานะ เห็นไหม ชิ้นส่วนอันนี้มีกฎให้รับทำทุกวันนะ แค่ kill 60 คน กดรับไป กดรับไปเสร็จปุ๊บก็ยังมีให้ลง AI ลง AI อะไรก็ได้ 3 ครั้ง ลงหมูก็ได้ ลงหมูก็ได้ ทีนี้ก็มี quest แจกของสำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็กดรับไปด้วยเพราะว่ามันได้ตั๋ว ตั๋วนี่สำคัญมากเลยนะพี่น้อง ความเด็ดอยู่ตรงนี้ อันนี้แทบจะเป็นพระเอกของงานเลยก็คือ quest พิเศษ quest ที่เราจะสะสมชิ้นส่วนอันนี้ ชิ้นส่วนอันเนี้ย เพื่อ มาหลอมเอาปืนถาวร หรือมีดถาวรก็ได้ ปืนยิงดีมากนะ บีบีไปจับแล้วเมื่อวานนี้ แบบ เอาเลย บีบีเอาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาว่ากันใหม่ quest เนี้ยเขาให้ลงเล่นบอมทั้งหมด 2 เกม มีลูกเพจหรือว่ามีแชทเด้งมาที่เพจ madgame ไว้ว่า แอด ทำไมผมทำ quest แล้ว quest ไม่เด้งอ่ะ ใจเย็นๆสูเดี๋ยวข่อยซูมให้ดูเด้อ เจ้าเห็นสิ่งนี้บ่ นี่ ให้ลงบอม 2 ครั้ง แล้วก็ภารกิจก็สำเร็จได้เลยนะจ๊ะ ลงรอบเดียวอย่าเพิ่งเครียด กรุณาลง2รอบ <laughs> แล้วก็กรุณา อย่าเพิ่งตื่นตกใจนะ ทีนี้มันมีรายละเอียดอยู่ที่ว่า quest เนี้ยไม่ได้มาทุกวันอย่างที่ทุกคนคิด มาทุกๆ3วัน เดี๋ยวจะแปะรูปและรายละเอียดไว้ให้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามรายละเอียดสามารถโพสได้ที่กลุ่ม community ของเพจอีก หรือสกิดแชทเพจมาถามได้เลย มีทีมงานของบีบีรอตอบอยู่นะ ทีนี้เนี่ย quest ตัวเนี้ยจะมาทุกๆ3วัน ขอแสดงความเสียใจด้วย ใครที่ทำทันตั้งแต่วันแรกที่กิจกรรมมา คุณมีโอกาส หลอมถาวรทั้งปืนและมีด 2 อัน 2 อันเลย ถาวรและมีด ถ้าเกิดคุณพลาดไปวันเดียวหรือพลาดไป quest เดียวอะ คุณมีโอกาสได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น get ไหม ทีนี้ขอแสดงความยินดีด้วย ลูกค้าเพจ madgame ของเดือนพฤษภา แอดมินแอบย่องเข้าไอดีทุกคนไปทำให้หมดแล้ววิคำว่าลูกค้า Online อะแทบจะเป็นลูกรักของบีบีก็ว่าได้เนี่ยเป็นเรื่องจริง confirm จากทีมงานแหม game นะจ๊ะ รู้เลยว่าลูกค้าของบีบีไม่ค่อยว่าง แอบย่องไปทำให้แล้ววันแรกเรียบร้อย แต่คุณจะทำเองนับจากนี้หรือว่าจะจ้างเราทำต่อก็แล้วแต่นะ อันนี้ไม่ว่ากันนะ แค่ประชาสัมพันธ์เฉยๆว่า จะมีจอง Online ในเดือนหน้าก็เพจ madgame รับจองแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถ้าใครอยากดูรีวิว รายละเอียดเชิงลึกของปืนและมีด กรุณาไปติดตามได้ที่ช่อง Just Cry นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ